ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลยไปเลย แชนแนล นะคะ วันนี้นางก็มีสูตรคำนวณหวยลาวนะคะ คำนวณหวยลาวงวดวันที่ 10 นะคะ 10 เดือน 5 64 นะคะ สูตรคำนวณ สูตรพิเศษนะคะ พิเศษโค้งสุดท้ายนะคะ พิเศษโค้งสุดท้ายจอด เป็นแนวทางนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ สูตร แนวทางนะคะ แนวทางงวดวันที่ 10 นะคะ 10 64 นะคะ วันที่ 10 เดือน 5 64 นะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ หวยลาวนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนา สูตรพิเศษนะคะ สูตรพิเศษ สูตรพิเศษ 2 ตัวนะคะ 2 ตัวบนล่างนะคะ บนล่าง บนล่างเจาะเน้นๆนะคะ เด่นนะ เจาะเน้นๆนะคะ สูตรจริงใจนะคะ สูตรจริงใจ สูตรวัดใจนะคะ วัดใจนะคะ 2 ตัวบนล่างนะคะ 2ตัว บนล่าง อันนี้นางจะเจาะให้เลยนะคะจะเจาะให้เลยเนาะจะเจาะให้เลยเนาะ สูตรนี้สูตรพิเศษสูตรเจาะให้เลยนะคะ13นะคะ10นะคะ17นะคะ24 24 26นะคะ23นะคะ31นะคะ อันนี้นางกลับให้เลยเนาะ35 38นะคะ ที่จับคู่นี้คือเน้นๆนะคะเน้นๆเลยนะคะ จะเน้นเลยนะคะ สูตรพิเศษคือจับคู่ให้เลยนะคะเน้นๆนะคะ60นะคะ02นะคะ02 07นะคะ71นะคะ92 เบิ้ลนะคะ นางจะชอบเบิ้ลเนาะ33นะคะ66 88นะคะ ไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางงวดวันที่10 เดือน 5 64นะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรพิเศษนะคะ2ตัวบนล่างเจาะให้เน้นๆนะคะ เจาะเน้นๆนะคะ เจาะเน้นๆสูตรวัดใจนะคะ2ตัวบนล่างนะคะ เน้นนะคะ เน้นๆเลยนะคะ13นะคะ10 17นะคะ24 26 23 31 35 38นะคะ60 02นะคะ07นะคะ71 92 33 66 88นะคะ เบิ้ลนะคะ อย่าลืมนะคะ เบิ้ลเนาะ ตัวเบิ้ลนะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวเบิ้ลนะ33 66 88นะคะ ใครชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ เจาะให้เน้นๆแล้วนะคะ เจาะให้เน้นๆแล้วนะคะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้เนาะ เจาะให้เน้นๆนะคะ สูตรพิเศษนะคะ สูตรพิเศษ เจาะให้เน้นๆ2ตัวบนล่างนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ ถ้าใครชอบก็ แคปไว้จดไว้นะคะ สูตรตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน โชคดีทุกท่านนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีทุกท่านค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้นางก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ